สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดียามค่ำวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับ บรรยากาศช่วงค่ำนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เกือบเข้า สิบแปดนาฬิกา นี่ครับ บรรยากาศวันฝนตกพายุเข้าวันนี้นะครับ แต่พนักงานเรายังรันงานตามปกติทุกวันนะครับ นี่รายงานตามปกติ ดูครับแต่ละคนเปียกหมดนะครับนี่ครับ เปียกกับทุกคน นี่กำลังประกอบดอกลำโพงครับวันนี้กับทีดีหนึ่งวันนี้จะมีโอทีต่อครับวันนี้ ทีหนึ่งแผนกสายก็กำลังคัดแยกสายครับ อุปกรณ์สายต่างๆ ตู้ทีดีหนึ่งนะวันนี้ บรรยากาศวันฝนตกตอนนี้เริ่มมืดแล้ววันนี้เกือบ สิบแปดนาฬิกาก็ทยอยคัดของครับวันนี้ คัดตู้ลำโพงครับอุปกรณ์ต่างๆ
ไม่ดอกอยู่บ่
ใช่สำหรับลูกค้านะครับ
ไอเดียมไม่ดอกอยู่ไอ้
นี่ครับกำลังคัด
ไม่มีไม่มี
นี่ครับฝนมาเปียกหมดนะครับฝนมา อ่ะ เรามาดูด้านหลังครับคราวนี้ มาดูแผนก packing นะครับ วันนี้จะโอที เตรียมเตรียมแพ็คครับกองเตรียมแพ็ค วันนี้ run บัตรแล้วใช่ไหมเที่ยงคืนใช่ไหม เที่ยงคืนครับพร้อมกันเลย วันนี้เที่ยงคืนอีกแล้วนะครับวันนี้ วันนี้โอที วันนี้วันที่ยี่สิบโอทีมาแล้วทั้งหมดสิบห้าวัน นี่ครับ run งานกันต่อเนี่ยดูแผนก packing น่าจะแพ็คจนดึกตอนนี้ลูกค้ายังไม่เอาใช่ไหม
ยังครับยัง
โอ้อ่าโอเคแล้ว
ตัวนี้ก็หลุดแล้ว
เดี๋ยวจะจัดให้ใหม่
ตัวไหน
ตัวเนี้ย
ตัวนี้คืออะไรครับเนี่ย
ตัวนี้คือ แอม พี ดี เค
พี ดี เค
ของคุณอรันฝากมาเดี๋ยวแกเอาเป็นรายการอื่นแทน
ผมเป็นรายการอื่นแทนเนาะ
ใช่ครับ
โอเคเป็นรายการอื่นแทนนะครับ มีคิวสองไหม
มีครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปไล่ให้ครับ
โอ้เดี๋ยวแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวตัวนี้แป๊บเดียว ตัวนี้ก็รอส่งลูกค้านะตัวนี้ สินค้าที่เห็นอยู่ในตอนนี้คือขายหมดนะครับตัวนี้ก็คือ ที่ไลฟ์เมื่อช่วง ช่วงเย็นๆนะครับ เนี่ย นี่ก็รอ นี่ครับรอแพ็คตัวนี้รอแพ็คส่ง รอแพ็คส่งลูกค้านะครับ ดอกลำโพงอุปกรณ์ต่างๆทยอย packing ส่ง เหลือระบบไฟ ในระบบไฟเราน่ะที่จะเหลือนี้ ถ้าขึ้นเวทีนี้มันม่วนฮาเลยนะครับนี่ พรุ่งนี้รถถึงประมาณเย็นๆนะพรุ่งนี้ใช่ไหม พรุ่งนี้อีกคันนะพรุ่งนี้นะครับอีกคันนะฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ กับทีมงานนายฮ้อยเครื่องเสียงเมืองอุบลกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์อุบลราชธานี ขอบคุณท่านที่สั่งจองเครื่องเสียงกับงาน packing วันนี้ก็ น่าจะโอทีกันดึกครับวันนี้มาดูแต่ละแผนกนี้แผนกมือสองมาฝั่งนี้ ก็เช็คอุปกรณ์ต่างแล้วก็ run ส่งหาลูกค้านะครับ ระบบไฟที่ลูกค้า เอฟ วาย นะครับวันนี้ช่วงประมาณ บ่ายๆนะครับ บรรยากาศฝนตก แต่งาน โอ ที เรา run ต่อครับวันนี้นี่ครับดูแผนกต่างๆ วันนี้น่าจะ เที่ยงคืน เหมือนเช่นเคยเดี๋ยวดูแผนก ประกอบตู้ประกอบดอก แล้วก็กำลังเตรียมประกอบตู้ ดูเอ้าไปเล่นน้ำมาจากไหนครับ
หน้าร้านครับ
ลูกค้ามารับของใช่ไหม
ครับ
นี่ความทุ่มเทของพนักงานแล้วครับนี่
ชิวให้อย่างดีครับเมื่อกี้
ชิลให้อย่างดีครับนี่ นี่
เออชิวตอนนี้นานนะ
พนักงานมาก็ เล่นน้ำนะครับวันนี้เปียกกันหมด นี่ครับแผนก packing เรามาดูครับวันนี้ ฝนก็มาแรงครับมาแรง เอาไม้มาลองเอาไม้มาลอง เนี่ยไม่อัดนะครับมาตอนนี้ก็ขายเดียวไม่อัด ตอนนี้เตรียมส่งลูกค้านะครับลูกค้าที่สั่งจองไว้ นี่ครับบรรยากาศวันฝนตกเครื่องปั่นก็ลูกค้ารับแล้วนะครับเครื่องปั่น สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดียามเย็นวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับ โอ้เจอฝนนี้ยังไม่อัดครับไม่อัด อยู่ครับดูไม่อัดนะครับ ไม่อัดตราภูเขา นี่รถแห่ ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ได้เก็บนี้หน่อยนะ
ครับผม
สวัสดียามเย็นนะครับตอนนี้ก็กี่โมงแล้วนี่ นี่ก็ประกอบดอก ตัวนี้ถอดดอกใช่ไหมตัวนี้
ครับผม
นี่ครับนี่โอ้โห
ถอดออกครับ
นี่
เจ้าดอกเอาให้นะ มันเหลือตัวหนึ่ง
มันเหลือตัวเดียว
มาปฏิภาณเงินเศร้าปลาตอง
นี่ปลาตอง
ตัว
วันนี้เร่งทุกแผนกนะตัวนี้เปิดประตูหน้านะปลาตองเปิดได้ไหมจะได้เอาเข้าของรถข้างหน้ามีผลไหม นี่ครับแผนก เล่นน้ำกันทุกคนนะวันนี้ นี่ครับ เร่งประกอบกันอย่างชนิดเราระวังระวัง นี่ครับ นี่ทำความสะอาดสายก็ นี่กำลังทำความสะอาดแผนกขัดขัดสาย ตอนนี้ตู้ที่ดีหนึ่งครับยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมวันนี้ยี่สิบกันยายนยันเย็น กี่โมงครับเจ็ดโมงอ่ะนี่ เจ็ดโมงหน่อยหนู ดูเวลาก่อน
สิบเจ็ดห้าสิบเจ็ด
นะ
สิบเจ็ดห้าสิบเจ็ด
สิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดนะครับ นึกว่าสิบแปด สิบเจ็ดนาฬิกาหกสิบนาที <laughs> เอาสวดหน่อยป๋าสวดหน่อยป๋าสวดหน่อย อ้าวเอาป๋าทำไมได้กินเร็วอะไรป๋านี่
กินข้าวต้มครับ
โอ้ยเขาเริ่มเขาเริ่มย้ายเข้าพรุ่งนี้ป๋าไปกินก่อนแล้วนี่
เอาป๋า
ครับ
โอ้ยป๋า เป็นไงป๋าเอา
อ่ะอ่ะเอาจะสีดีกว่าเสียวไหม
อร่อยครับแซ่บแซ่บ
เขาเริ่มพรุ่งนี้นะป๋า
ครับครับ
วันนี้ขอบคุณอ่าเจ๊มนนะครับวันนี้ทำข้าวต้มให้พนักงานนะวันนี้ นี่ครับ
อย่าเปล่าเด้อป๋า
นี่ป๋าของเตรียมกำลังเตรียมอุปกรณ์
เรียบร้อย
บรรยากาศวันพุธตกครับเกือบสิบแปดนาฬิกาแล้วตอนนี้ก็กำลังลองระบบเสียงชุดเครื่องเสียงสองคูณสอง สี่คูณสี่อุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆฝากติดตามด้วยแล้วกันนะกับทีมงาน ในห้อยเครื่องเสียงเมืองอุบลกับร้านอุบลมิวสิกซาวอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกคันนะพรุ่งนี้ก็จะถึงเย็นๆนะพรุ่งนี้ สำหรับชุดเครื่องเสียงอุปกรณ์ระบบไฟต่างๆนะครับ เนี่ยบรรยากาศ ข้างนอกมืดแล้วครับตอนนี้ มืดแล้วตอนนี้ แต่ว่าเราก็ยังทำงานรันปกติเพื่อให้ทันตามเวลาเวลานี้แหละที่ลูกค้า เอฟ ไว้อุปกรณ์ก็ทยอยน่าจะแพ็คคืนนี้นะครับคืนนี้ น่าจะเกือบเสร็จครับคืนนี้น่าจะโอทีโอ้โหนี่เจ๊มนนะครับดู ข้าวเที่ยงนะครับข้าวเที่ยง นี่นะครับ บรรยากาศของผู้นำนะครับ นี่ครับบรรยากาศของผู้นำกินอะไรก็ได้ครับพอได้กินแล้วอิ่มท้องกินแล้วดีแล้วมีความสุขก็ก็อิ่มนะครับนี่ลำโพงทำความสะอาดยังไม่เสร็จแล้วนี่ ดอกยังสวยทุกดอกแต่ว่าเรายังไม่ทำความสะอาดครับสินค้าบางรายการคือสินค้าอยู่ที่ร้านคือสินค้าสดทุกวันนะครับอัปเดตให้ลูกค้าได้รับชมกันนะครับมีเวทีเพชรถุงปุ๋ย แต่เบื้องหลังการทำงานของทีมงานบุคลากร ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับบรรยากาศของหน้าร้านเราก็ปิดแล้วหน้าร้านตอนนี้ แต่ภายในร้านเราก็รันรันรันงานกันต่อ นะครับวันนี้ถึงน่าจะเที่ยงคืน โอทีที่สิบหกของวันของเดือนกันยายนนะครับ พนักงานเรานอนอยู่ที่นี่ทั้งหมดทุกคนนะพนักงานทั้งหมดอยู่ที่นี่อยู่สามสิบสามสิบสองคนนอนที่นี่ทั้งหมดนะครับ เราจะไม่ให้พนักงานกลับบ้านแล้วก็ทำงาน อยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับ